สวัสดีครับ ผมนายสมนึก วงทองผู้ใหญ่บ้าน หนองมะตูมหมู่ที่9ตำบลดอนแร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ผมเป็นตัวแทนของหมู่บ้านหนองมะตูมจะพาทุกท่านมารับชม การดำเนินกิจกรรมของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขครับ ครับกิจกรรมแรกที่เป็นกิจกรรมที่จะพูดถึงก็คือกิจกรรมส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ 3 ประการ ประการแรกคือการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยการน้อมนำแนวทางพระราชดำริของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ แผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยเชิญชวนให้ ประชาชนหมู่บ้านปลูกผัก ในครัวเรือน พืชผักที่ใช้ในการบริโภค เช่นคะน้ากวางตุ้ง หอม กระเทียม ใบมะกรูด ซึ่งแต่ละคนก็จะใช้ พื้นที่ในหน้าบ้านของตนหรือว่าหลังบ้าน และบริเวณที่ว่าง ข้างทางถนนเป็นต้นในการปลูกครับบนของเราก็มีครัวชุมชนของวัดนาหนองครับ ซึ่งมีการปลูกพืชผักที่จะให้ ชาวบ้านในตำบลนำไป ประกอบอาหารได้ในครัวเรือนครับ การส่งเสริมให้ประชาชน ในหมู่บ้านเลี้ยงสัตว์เป็นอาหารเช่น ไก่ไข่ปลา และในหมู่บ้านหนองมะตูมของเราก็มีวิสาหกิจชุมชน หมูหลุมที่มีการเลี้ยงหมูหลุมและนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ไส้กรอก กุนเชียง โดยตรงนี้สามารถเป็นคลังอาหารที่สามารถดูแลคนได้ทั้งหมู่บ้านและตำบล อีกทั้งยังเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชาวบ้านในตำบลและ ที่อื่นได้อีกด้วย
ครับสวัสดีครับผมนายสุพจน์สิงห์โตศรีนะครับก็เป็นประธานกลุ่มหมูหลุมอินทรีย์วิถีชุมชนตำบลดอนแร่นะครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับการผลิตหมูหลุมนะครับที่นี่มีพื้นที่อยู่ประมาณ27ไร่นะครับ แบ่งเป็นส่วนของหมูหลุมนะครับ บ่อปลาแล้วก็ไก่ไข่นะครับไม้ใบนะครับแล้วก็ส่วนของพืชผักนะครับ ที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมดนะครับนะฮะส่วนนี้เราผลิตปุ๋ยนะครับสำหรับหมูหลุมเนี่ยปีอยู่ประมาณ 1,000 ตันนะครับมีหมูอยู่ประมาณ 2,000 ตัวต่อปี นะครับสำหรับไก่เรามีอยู่ประมาณ200 ตัวนะครับก็ ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งอาหารของชุมชนด้วยนะครับ เป็นแหล่งอาหารที่ส่งให้ที่ในตัวเมืองราชบุรีนะครับ แล้วก็ ส่งให้ตาม กรุงเทพร้านอาหารต่างๆ โรงแรมและโรงเรียนนะครับ มีการรับรองจากหน่วยราชการเป็นระบบ PGS และก็มาตรฐานฟาร์ม เป็นฟาร์มปลอดยานะปลอดการใช้ยาปฏิชีวนะ นะครับ แล้วก็เป็นฟาร์มที่ไม่มีกลิ่น ไม่มีแมลงวัน นะครับ ไม่มีน้ำเสียนะครับ
การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน การจัดสุขลักษณะในบ้านเรือน ชุมชนครัวเรือนมีการจัดบ้านเรือนเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดและถูกสุขลักษณะ บริหารจัดการขยะใช้หลัก 3R คือ Reduce ลดการใช้ให้คิดก่อนใช้ทำให้ปริมาณขยะมูลฝอยลดลง มีการรณรงค์ให้ใช้ถุงผ้าเพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก Reuse การใช้ซ้ำเป็นแนวคิดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เช่นการใช้กระดาษสองหน้า การประดิษฐ์สิ่งของจากเศษวัสดุเหลือใช้ ใช้ยางรถยนต์ดัดแปลงเป็นกระถางต้นไม้ รีไซเคิล การแปรรูปใหม่ สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว สามารถรวบรวมขายให้กับร้านรับซื้อของเก่า เพื่อนำไปให้โรงงานแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ได้ เช่นขวดพลาสติก ขวดแก้ว การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า คือการให้ชุมชนสีเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยการสร้างจิตวิญญาณรักสิ่งแวดล้อม และสร้างชุมชนสีเขียว เช่น ปลูกผักปลอดสารพิษ ไม่ใช้สารเคมี คัดแยกขยะนะ การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ก็จะมีการร่วมปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาในวันสำคัญ เช่น วัน มาฆบูชา วิสาขบูชา วันเข้าพรรษาออกพรรษา ก็จะเชิญชวนให้ชาวบ้านได้ปฏิบัติตาม ศาสนกิจสำหรับประเพณีวัฒนธรรมของหมู่บ้าน พูดภาษาไทยยวน แล้วก็มีการแต่งกายซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยยวน ก็จะมีผ้าซิ่นสำหรับการนุ่งของสตรี แล้วก็ การนุ่ง เสื้อหม้อห้อมของผู้ชาย สำหรับการบำเพ็ญประโยชน์ในสาธารณะจะมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาในวัน เฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ 10 ในวันที่ 12 สิงหาวันแม่แห่งชาติ วันที่ 5 ธันวา เป็นวันพ่อของแห่งชาติ ซึ่งก็จะเชิญชวนชาวบ้านในหมู่ ออกมาร่วมกันพัฒนา การส่งเสริมการออกกำลังกาย ก็จะ ส่งเสริมให้เยาวชนได้มีการออกกำลัง โดยสนับสนุนด้านอุปกรณ์กีฬา ลูกฟุตบอล ตะกร้อ แบดมินตัน และในการส่งเสริมให้ มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลระหว่างหมู่บ้าน ซึ่งมีการจัดในทุกๆปี การส่งเสริมกลุ่มสัมมาชีพชุมชนที่เป็นรูปธรรมต่อยอดได้ ซึ่งทางพัฒนาชุมชนจังหวัดราชบุรี ได้สนับสนุนงบประมาณ ให้ชาวบ้านได้ เลี้ยงไก่ไข่เพื่อ นำไข่มาบริโภคในครัวเรือน บ้านหนองมะตูมก็จะมีการรวมกลุ่มอาชีพ คือวิสาหกิจชุมชนเกษตรหมู่หลุมตำบลดอนแร่ซึ่งเกิดจากการรวมกลุ่มของคนในชุมชน ที่เลี้ยงหมูไว้เป็นอาชีพ มีการดำเนินการในรูปแบบของกลุ่ม มีการปันผลกำไรและพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่เสมอ ในปัจจุบันยังเป็นสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของหมู่บ้าน สร้างอาชีพสร้างรายได้ มีความมั่นคงทางอาหารอีกด้วย การบริหารจัดการชุมชนเพื่อพึ่งตนเองได้ โดยคนในชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการบริหาร ดังนี้การจัดทำแผนชุมชน มีการจัดทำเวทีประชาคม เพื่อปรับปรุงและแก้ไขแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยให้ประชาชนในหมู่บ้านมีส่วนร่วมคิดร่วมทำนำเสนอความคิดเห็นและเสนอแนวทางการพัฒนาหมู่บ้าน การบริหารจัดการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานระดับครัวเรือนจปฐและข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านกชช2ค โดยร่วมประชุมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาพัฒนาชุมชน และอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน เพื่อบริหารแนวทางการจัดเก็บข้อมูล และนำข้อมูลที่ได้จากการจัดเก็บทั้งหมดประกอบข้อมูลในแผนชุมชนของหมู่บ้าน การส่งเสริมการออมและแหล่งเงินทุนในชุมชน ส่งเสริมการออมเงินสัจจะกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองมะตูม โดยขณะนี้มีสมาชิกทั้งสิ้น 430 ราย ซึ่งสมาชิกแต่ละรายจะนำเงินออมมาออมเป็นประจำทุกเดือน โดยจะเก็บ เงินทุกวันที่ 3 ของเดือน กองทุนหมู่บ้านที่เป็น แหล่งเงินกู้ เพื่อนำไปประกอบอาชีพให้กับคนในชุมชน และมีสวัสดิการให้กับสมาชิก การจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรค และเฝ้าระวังโรคระบาด ซึ่งก็จะมีการร่วมกับอสม.ของหมู่บ้าน ในการกำจัดลูกน้ำยุงลายด้วยการใส่ทรายอะเบท เพื่อป้องกันการเกิด ยุงลาย ซึ่งเป็นพาหะของโรค ในส่วนของการป้องกันโควิด -19 เรามีมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 ตามนโยบายคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีและรัฐบาล สำหรับสวัสดิการการช่วยเหลือกันในชุมชน สวัสดิการจากกองทุนหมู่บ้านและกลุ่ม ออมทรัพย์ของหมู่บ้าน ในกรณีที่มีสมาชิกเสียชีวิตเราจะมี สวัสดิการให้รายละ 4,000 บาท สำหรับสวัสดิการจากกองทุน วันละบาท ในกรณีที่สมาชิกเข้าโรงพยาบาลจะได้รับเงินช่วยเหลือคืนละ100 บาท ทำการดูแลความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จัดเป็นยามออกตรวจในเวลากลางคืน และได้มีการติดกล้องวงจรปิดเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับ พี่น้องในชุมชน ผมนายสมนึกห่วงทองผู้ใหญ่บ้านหนองมะตูมหมู่ที่9ตำบลดอนแร่อำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีขอจบการนำเสนอผลการดำเนินกิจกรรม หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ